บุษบาคาเฟ่เดือนพฤศจิกายน เพลิดเพลินวันหยุดสุดสัปดาห์ กับการแสดงพื้นบ้าน เสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน พบกับลิเกคณะ กรรัชยานนท์ในท้องเรื่อง รักแท้ปาฏิหาริย์
ว่าฉันเองคิดอะไรอยู่ แอบรักองค์หญิงมนทิราอยู่นะพ่อ
อย่าให้เสียเวลาลูก ไปหาไปขอความรักนางเสีย
ได้เลยพ่อ
โชคดีลูก
เชื่อ
อาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน พบกับลิเกคณะ พรพันธ์พรทวี ในท้องเรื่อง ลบรอยแค้น
มีองค์มหาราชาเป็นพระสวามี แถมยังมีทั้งราชบุตรราชธิดา เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วเลิกแล้วต้องการ
เสาร์ที่ 13 และอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน พบกับลิเกคณะ ยู่ยี่ธีรดาในท้องเรื่อง ศึกรักสายเลือด
ศึกครั้งนี้คงจะหนักเป็นแน่แท้
เสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน ติดตามกันต่อกับลิเกคณะยู่ยี่ธีรดาในท้องเรื่อง ศึกรักสายเลือด
ทำแบบนี้ได้ไหมเบคะ ไม่ได้นะเบคะ
แต่ฉันขอร้อง เดี๋ยวฉันจะรีบกลับนะนอนนอนเถอะ
ได้นะขอร้องเถอะ
อาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน พบกับลิเกคณะ นิรันดร์อภิวันท์อัญชลี ในท้องเรื่อง เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
แก้วแล้วก็เมียแก้ว ข้าพเจ้าสุรรามสิงห์ผู้ครองถิ่นนครถ้ำยังพาซึ่ง
เสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน พบกับบันทึกการแสดงสดฝากไว้ในแผ่นดินล้านนาตอน ปฐมบทสอนลองนานณเมืองบัว
ศิลปกรรมไทยลือได้สร้าง
อาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน พบกับบันทึกการแสดงสดฝากไว้ในแผ่นดินล้านนา ตอน ซอปี่จุมศรีวรรณฟางคำ
เถินนะแม้วันนี้ขอให้มันเจริญช่วยกันส่งเสริมเตอะเจ้าพี่
บันเทิงครบรถตลอดเดือนพฤศจิกายน ที่บุษบาคาเฟ่ช่อง 38 Good TV โทร 020263399